สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมา ตามต่อสำหรับในเด่นบน แล้วก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน ก็จะทำให้ในคลิปเดียวกันเนาะ ถ้าทำแยกก็น่าจะไม่ทันในงวดนี้ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นท่านผู้ชมมาดูคำเตือน ของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนที่จะไปดูในเด่นบนท่านผู้ชมมาดูในชุดสรุปในงวดที่แล้วเนาะ ชุดสรุปในงวดที่แล้วงวดวันที่สิบหกพฤษภาเนาะ ผลรางวัลออกที่ สามศูนย์เก้า ผลปรากฏว่า มาดูในเด่นบนกันก่อน เด่นบนในงวด เอ่อ ในงวดที่แล้วนะ นี่เด่นบน แล้วก็คู่เด่นคู่ดับ เด่นบนได้หนึ่งสองสามแล้วก็ศูนย์หนึ่งสองสาม ผลออกสามศูนย์เก้า ในตรงนี้สามเข้าหลักร้อย สามมาสองตัวนะ แล้วก็ศูนย์เข้าหลักสิบ ออกสามศูนย์เก้า คู่นี้สามศูนย์ อ่ะหลักร้อยกับหลักสิบ เด่นบน แล้วก็ คู่ดับ ยังผ่านเนาะ ไม่มีศูนย์เก้า แล้วก็คู่เด่น ไม่ได้มาที่สองตัวบนตรงๆ มาที่หลักร้อยแล้วก็หลักสิบ บนเท่านั้น แล้วก็ มาตรงนี้เนาะ อ่ะ มาดูกันต่อ ในตรงนี้หลักร้อย หลักร้อยให้สามสี่ห้าหกเจ็ด หลักร้อยเป็นเลขสามเนาะ ตรงนี้ นี่ เลขสาม หลักสิบสูตรใหม่ลงให้งวด งวดแรก งวดเมื่อกี้เนาะศูนย์หนึ่งห้าก็เข้าเลขศูนย์ตรงนี้ แต่ติดตรงนี้ที่เดียวท่านผู้ชม หลักหน่วย บนที่เข้า ในงวดที่แล้วก็เข้าเนาะแต่ว่า นี่ งวดที่แล้วก็เข้านะมาเลขแปด งวดนี้ให้ศูนย์หนึ่งสองสาม มีงวดนี้หลุดถ้าไม่งั้นนะเข้าสามตัวบน นี่หลักหน่วยในงวดนี้หลุด ร้อยสิบหน่วยเข้าเข้าตรงสามศูนย์ หลักหน่วยหลุด แล้วก็ สองตัวบน ก็เน้นไปในชุดสีส้ม เสียดายตรงนี้ ศูนย์สาม หลักสิบมาเลขศูนย์นะ น่าจะเป็นศูนย์สามเก้าศูนย์สามนี่ศูนย์สามเต็มเต็ม แล้วก็สามตัวก็ หลุด อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวในวันนี้มาดูกันต่อท่านผู้ชมมาดูใน เด่น เด่นบนล่างกันก่อนสูตรนี้สูตรแรกเนาะ สูตรนี้ ให้ที่ หนึ่งสองสามเนาะ ผลออก สองห้าหนึ่ง สามศูนย์เก้าแล้วก็แปดเจ็ด เข้าเลขสามที่หลักร้อย เข้าบนงวดนี้เข้าบนอย่างเดียว เป็นงวดแรกเนาะที่เข้าเฉพาะบนอย่างเดียว เพราะว่าในงวดอื่นเข้า บนล่างแล้วก็เข้าล่าง อย่างเดียว ในงวดนี้เข้าบนอย่างเดียวแล้วก็เข้าหลักร้อย อ่ะมาดูในงวดนี้กันต่อ สูตรแรกใช้ตำแหน่ง หลักหมื่นหนึ่งครั้ง โดยการใช้หลักหมื่นตั้งเนาะหลักหมื่นคือเลขห้า ในงวดนี้ก็จะเป็นห้า หก เจ็ดอ่า เดิมในสูตรนี้จะมาทั้งบนและล่าง ในงวดนี้มาเฉพาะบน ก็ดูจากสถิติตรงนี้ท่านผู้ชม บนล่างแล้วก็ล่างหลังจากที่เข้าล่างอย่างเดียวก็มาบนล่างบนล่างตลอดในงวดนี้ คิดว่า น่าจะมาบนล่างแหละ ห้าหกเจ็ดตัวใดตัวหนึ่ง นะนี่ในสูตรแรก ต่อมาในสูตรที่สอง สูตรที่สองจะเป็น เอ่อ ไหนนะเด่นบน นะเด่นบนอีกสูตรหนึ่ง นี่ สูตรนี้ก็เข้ามาประมาณ ยี่สิบเอ็ดงวดงวดที่ยี่สิบสองให้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ผลออกสามศูนย์เก้า ก็เข้าตรงนี้ ตัวแรก เลขสามก่อนเลขสามหลักร้อย เลขศูนย์หลักสิบ นี่ ยี่สิบสองงวดสำหรับในสูตร เด่นบนสูตรนี้ ต่อมาในงวดยี่สิบสาม สูตร ใช้หลักหมื่น บวก อ่าไม่ใช่สูตรจะเป็นใช้ หลักสิบบน ของงวดที่แล้วบวกด้วยหลักสิบบนของงวดล่าสุดเนาะในงวดนี้ก็จะเป็นแปดบวกศูนย์ได้แปด ก็จะเป็นแปด เก้าศูนย์หนึ่งนี่ท่านผู้ชม วันนี้ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เด่นบน ในงวดนี้ อ่ะเดี๋ยวเราก็ จะมา เดี๋ยวนะ เขียนใส่เล่มนี้ดีกว่า เด่นบน สูตรแรกได้ห้าหกเจ็ด สูตรที่สองได้แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง จับคู่ หกเจ็ดหกแปดหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดแปดเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่ง อ่ะนี้จะเป็นคู่เด่น ส่วน เด่นก็จะเป็นนี้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ส่วนดับก็จะมี ดับก็จะมี สอง สามสี่ ดับอยู่สามตัวก็ดับแค่นี้ สองสาม สองสี่แล้วก็สามสี่สามคู่ ดับบน นะไปกันต่อท่านผู้ชม เมื่อกี้เหมือนไฟน่าจะอ่อนก็เลยมองไม่ค่อยเห็นตัวเลขเนาะ อ่ะก็ได้ เด่นบนดับบนแล้วแล้วก็จับคู่เด่นคู่ดับให้แล้วเนาะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนา ต่อมาท่านผู้ชมมาดูใน เอ่อ หลักร้อยกัน ร้อยบนร้อยบนห้าตัวยังไม่หลุดเนาะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนได้ดูกัน หลักร้อยบน คือสูตรนี้ หลักร้อยบน ในงวดล่าสุดให้สามสี่ห้าหกเจ็ด ผลออกสามศูนย์เก้า เข้าที่เลขสาม เป็นงวดที่เก้า นะ ถ้าสูตรไหนเลยงวดที่เจ็ดมานี่ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วท่านผู้ชมน่าจะเข้ายาวเนาะแต่ถ้างวดไหนที่พอถึงงวดที่หกหรืองวดที่เจ็ดหลุดหรืองวดที่แปดหลุดนี่น่าเป็นห่วงเนาะถ้าในสูตรไหนที่เลยงวด งวดที่หกงวดที่เจ็ดมา น่าจะเข้าต่อยาว อ่ะมาดู งวดที่สิบ ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งหลักแสนในงวดนี้เป็นเลขสองเนาะสองบวกสองก็จะเป็นสี่แล้วก็ลดแต้มไปหนึ่งแต้ม ก็จะเป็นสามอ่ะได้ตัวเดิมท่านผู้ชม สาม สี่ ห้าหกเจ็ด งวดที่แปดก็เป็นสามสี่ห้าหกเจ็ด งวดที่เก้าก็เป็นสามสี่ห้าหกเจ็ดงวดนี้ก็เป็นสามสี่ห้าหกเจ็ด ซึ่งหลักร้อยออกเลขสามต่อกันสองงวดงวดนี้จะเป็นเลขสามอีก หรือเปล่าไม่รู้ เนาะ อ่ะหลักร้อย สรุปบน หนึ่ง ทับหก ทับหกเจ็ด หลักร้อย ต่อมามาดูในหลักสิบ หลักสิบสูตรใหม่เนาะ เพิ่งให้งวดที่แล้วงวดแรกปังมาก งวดที่แล้วให้ ศูนย์หนึ่งห้าเนาะออกสามศูนย์เก้า เข้าเลขศูนย์ สูตร สูตรใช้ หลัก หน่วยบนบวกสิบล่าง หน่วยบนก็จะเป็น เก้า หลักสิบล่างเป็นเลขแปดก็เป็นสิบเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่เป็นเก้า ก็จะได้เก้า ศูนย์สี่อ่างวดนี้ท่านผู้ชม ทำได้ตัวนี้หลักสิบบน เก้าศูนย์สี่ สูตรนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า งวดนี้งวดที่เจ็ดงวดนี้งวดที่แปด ถ้างวดนี้เข้าก็น่าจะเข้าต่อยาวๆ งวดนี้ได้เก้าศูนย์สี่ หลักสิบบน งวดนี้ ต่อมามาดูในหลักสิบ เอ่อหลักหน่วยเนาะ นะ หลักหน่วยในสูตรงวดที่แล้ว สูตรเก่า หลุดเนาะ นี่ โอ้หลุดในงวดที่เก้าออกเก้าศูนย์ สามศูนย์เก้า เสียดาย นี่ นิดเดียว เราจะให้โอกาสสูตรนี้หรือไม่หรือเราจะใช้สูตรอื่น ถ้าใช้สูตรนี้นะท่านผู้ชมถ้าสูตรเก่าสูตรนี้ก็จะเป็นหลักแสนบวกกันสองครั้งแล้วก็บวก หลักร้อยอีกสองครั้งหลักแสนเป็นเลขสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหลักร้อยบวกกันสองครั้งได้หก ก็จะเป็นศูนย์ได้ตัวเดิมก็จะเป็นตัวนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นี่คือสูตรเดิมนะหลักหน่วยบนแต่ถ้าใช้สูตรใหม่ ถ้าใช้สูตรใหม่เตรียมไว้แล้วสองสูตร นี่ สูตรแรก ใช้หลักหมื่นบวกแปด หลักหมื่นคือเลขห้า ห้าบวกแปดได้สิบสาม ก็จะเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนี่สูตรแรก ในงวดนี้ แล้วก็สูตรที่สอง หลักหน่วย บน นำหลักหน่วยบนมาตั้งก็จะเป็นหลักหน่วยบนในงวดนี้เป็นเลขเก้าก็จะเป็นเก้า บวกหนึ่งได้สิบก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสองได้แปด ถ้าเทียบชนสองสูตรนี้ สาม ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะชนตัวนี้สาม ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะชนที่สาม หก แปด นี้สูตรใหม่ นะอันนี้หน่วย หน่วยสูตรเก่าได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ถ้าสูตรใหม่ สูตรใหม่ชนที่สาม สามหกแปด นี่ ถ้าสูตรเก่ากับสูตรใหม่ก็ชนเลขสามนี่ท่านผู้ชม ชนเลขสาม สามจะมาอีกเหรอ สามจากหลักร้อยจะมาหลักหน่วยเหรอ ก็ไม่แน่เนาะอันนี้ก็ว่าไปตามสูตร อ่ะก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ทำเป็นที่เรียบร้อยในคลิปหน้าเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาสรุปกัน เนาะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน จะได้ที่ตัวไหนบ้างเน้นที่ตัวไหน ดูกันในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ